สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แก้วจะเอาวิธีกรีดอายไลเนอร์ช้าๆ ชัดๆ แต่แก้วไม่ใช่คนกรีดเองนะคะ มีกูรูคือคุณแม่แก้วเองกรีดให้ เดี๋ยวรอชมกันนะคะ
กรีดอายไลเนอร์กรีดตั้งแต่หัวตาไปหางตา ลากยาวๆ ตวัดหางตานิดนึง
หลังจากเขียนเสร็จแล้วนะคะ แม่เขาเขียนให้เลือกสองแบบ คือแบบที่หนึ่งและแบบที่สอง สุดท้ายแก้วก็เลือกแบบที่สองค่ะ แก้วว่ามันเฉียวดี เดี๋ยวลองมาดูตอนจบว่ามันเป็นยังไงนะคะ
ยังไงมั่งคะฝีมือการกรีดอายไลเนอร์ของแม่แก้ว และนี่ก็เป็นลูกชายตัวแสบที่ร้องเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวเมื่อกี้ตอนกรีดอายไลเนอร์นะคะ ส่วนอายไลเนอร์ที่ใช้ก็เป็นของ Cover Mark ค่ะ เปลี่ยนไส้ข้างในได้นะ เห็นแม่บอก แล้วก็นี่เป็นรูปของคุณแม่ขอบคุณมากนะคะ ที่มากรีดอายไลเนอร์ให้ลูกสาวขอบคุณค่ะ